Hello Hello ได้ยินบ่ ถ้าได้ยินโปรดทราบ Hello <laughs> เอ้า ทดสอบโทรศัพท์ใหม่เนาะ เออ ช่วงนี้ เห่อ <laughs> เห่อของใหม่ เห่อของใหม่ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีซุผู้ซุคน เป็นจั่งใดกันแหน่มื้อนี้ อุ๊ย คนป่วยกินยาอยู่มื้อนี้ <laughs> คนป่วยกินยาอยู่ โอ๊ย มื้อคืนนี่ว่าสิขึ้นไปฝอยอีก หลับป๋าซะนี่ โอ๊ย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  ขอโทษขออภัย มื้อนี้ละสิฝอยต่อ เออ เจ้าไปเบิ่งแหน่ คนป่วยบ่อยู่ เออ เขาเจ้าล่ะพากันม่วนฮึบเพิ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 บอยู่พู้นน่ะ เออ อยู่ทางเซโนกเซโน เอ้ย เขาม่วนคือหยังนี่ เอ้ย เขาเจ้ามีความสุขคือหยัง แล้วบัดหันหน้ามาเบิ่งคนป่วยเดะบัด เป็นจั่งใด อีหยะ <laughs> อี มีอั่น อั่น ไอ้คอมเมนต์หนึ่งแหมจ้า เพิ่นว่า โอ๊ย บ่แม่นรจนาขึ้นอืดดอกว่าซั้นว่า อั่น อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ กากา อิหยังเกาะฮึ เออ เม้นมาใหม่แหน่เด้อจ้าเด้อ อิหยังน้อเพิ่นว่า เออ แม่นคือความเพิ่นว่าอีหลี <laughs> ข้อยนึกออกเลย <laughs> ข้อยนึกภาพออกเลย เออ เดี๋ยวข้อยสิไป อั่น ไอ้ ไปเบิ่ง อั่น คอมเมนต์เพิ่นใหม่ อิหยังวะ สกุลกาบ่รึอิหยังนี่ล่ะ หรืออิหยังนำเกี่ยวกับกากานี่ล่ะ เออ เพิ่นละเว้าถูก ข้อยอ่านแล้วข้อยหัวว่าซั้นคอมเมนต์ก็ดาย เออ โอ๊ย มื้อนี้กินยาสองชุด อื้อ กินยาสองชุดพู้นตั่ว คนป่วยน่ะ บ่กินบ่ได้ เอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ สิมาอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงจั่งซี้บ่ผ่านเดะ เออ ก็จั่งซี้ล่ะผลข้างเคียงน่ะ ผลข้างเคียงของ อั่น การเป็นโรคซับจาง มันก็มีหลายประเภทหลาย โอ้ โลด เออ แทรกซ้อนก็หลาย เออ กลับบ่สั่งบ่ลา เออ หมู่ก็ตามหามะนึงทึงทืด <laughs> เขาบ่ได้ตามหยังเดะ เขา เขาตามมาทวงหนี้ <laughs> โอ๊ย รถนายซาดนายเซ็นเด้ นายเซ็นคนรวยเดะ <laughs> เออ อั่น คนรวยก็คือว่าล่ะเนาะ อือ เพิ่นมีท้าวเงาะ เออ เพิ่นมีท้าวเงาะ เป็นของวิเศษ เป็นของเลอค่า เออ เพิ่นฟ้าวคุบแต่ก่อนหมู่พู้นตั่ว เพิ่นว่าเพิ่นเห็นรูป อั่น ความหล่อมากอยู่ใน อั่น ร่างท้าวเงาะซั้นแหล้ว ผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยตื่นแหม ไปเบิ่งแหน่พู้นน่ะ ท้าวเงาะ ดูมันคือหยังนี่เดะมื้อนี้น่ะ เออ เจ้าอย่าไปหา อั่น บูบี้ผู้บ่าวเจ้าหลาย ผู้ช่วย ผู้บ่าวเจ้าก็ขยันอยู่ เห็นบ่ เออ ยามเฮ็ดก็ญ้องแหน่แหมล่ะ เออ นี่ล่ะมัวแต่บูบี้ผู้บ่าวอยู่หั้นล่ะ ฟ้าวลุก อาบน้ำแต่งตัวเร็วเร็ว อือ ติดของขนตอกขนตาก็ว่าไป เออ อย่าให้แต่ อั่น รจนาขึ้นอืดครอบครองหลาย เออ ไปเบิ่งแหน่พู้นน่ะ ช่วงนี้ก็สิช่วง อั่น อิหยังเกาะ สัตว์ผสมพันธุ์กันแหน่จักหน่อยเด้อ เออ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงตกไข่ <laughs> เออ เออ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงตกไข่ อือ <laughs> เมาทูเมาให้เบิ่งแหน่นะ อยากเห็นเมาทูเมา <laughs> อย่าหงาย อย่าหงายทวนเด้อล่ะเมาทูเมาน่ะ บ่ผ่านเดะ เออ ตอนนี้ข้อยว่าผู้ช่วยก็คงสิแบบ เนาะ น้อยอกน้อยใจเนาะ เออ เห็น อั่น รจนาขึ้นอืดกับ อั่น ท้าวเงาะ เออ สวีตกันบ่ได้แทงใจดำเพิ่นเดะ เอ้ย บ่ต้องคิดมากเด้อ บ่ต้องคิดมาก เออ บ่แม่นเนื้อคู่เราจั่งใดก็บ่แม่นเนื้อคู่เรา เออ <laughs> ไปก่อนจ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า